สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์แอดไปด้วย @toonunited V1 นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมชาติฝรั่งเศส รองแชมป์โลกฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 นั่นเองนะทัพตราไก่ของดิดิเยเดชองล่าสุดเตรียมจะประกาศแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือท่านประธานเป้คเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าความเร็วสูงจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสองตัวเก๋าของทีมเนี่ยนะที่เป็นกัปตันทีมและรองกัปตันทีมประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปเรียบร้อยแล้วคืออูโกโยริสประตูจอมเก๋าเนี่ยนะเลิกไปปุ๊บเดชองก็มองเฮ้ยงั้นเดี๋ยวให้ราฟาเอลวารานของแมนยูไนเต็ดเป็นกัปตันทีมก็แล้วกัน วารานก็ประกาศ retire จากทีมชาติซะอีกนั่นทำให้ตอนนี้ตำแหน่งนี้ว่างอยู่ และเดชองเนี่ยก็พูดคุยกับนักเตะรวมไปถึงสตาฟโค้ชแล้วก็เตรียมจะแต่งตั้งเคลียนเอ็มบัปเป้มาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมชาติฝรั่งเศสนะ โดยรองกัปตันทีมจะเป็นอองตวนกรีซมันนั่นเองนะ ก็ต้องรอดูว่าจะ confirm official ออกมาภายในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะ แต่เขาบอกกันว่านี่แหละในเดือนนี้แหละ FIFA Day ที่ จะคัดเลือกยูโร 2024 เลยนะ ฝรั่งเศสจะเจอกับเนเธอร์แลนด์และไอร์แลนด์นั่นเอง ดูแล้วน่าจะเป็นที่สตาร์เดอฟรองในวันที่ 24 มีนาคมนี้เลยในการที่ฝรั่งเศสจะเจอกับเนเธอร์แลนด์หรือว่าอัศวินสีส้มนั่นเองนะ กัปตันตราไก่คนใหม่เคลียนประธานเอ็มบัปเป้นั่นเองนะจ๊ะ เอาตามนี้นี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเราเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ